สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเมียไม่อยู่บ้านแค่หกวันกลับมาเห็นสภาพบ้านดูไม่ได้เจ้าตัวขอเลิกผัวทันทีเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ทำเอาหลายคนพูดถึงเป็นจำนวนมากหลังเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานเรื่องราวของภรรยาสาวชาวมะกันเรื่องราวข้างต้นเป็นของลินนาลิสแบนดี้จากสหรัฐอเมริกาโดยเธอได้แบ่งปันวิดีโอขั้นตอนการทำความสะอาดบ้านหลังจากปล่อยบ้านไว้กับสามีจอมขี้เกียจหกวันลงในช่อง ติ๊กต็อก ซึ่งจากสภาพบ้านที่ได้ชมนั้นทำเอาชาวเน็ตหลายคนเชียร์ให้เธอหย่ากับสามีทันทีแบรนดี้เล่าว่าเธอต้องทำงานติดกันหกวันซึ่งหลังจากกลับมาบ้านภาพที่ปรากฏต่อหน้าเหมือนหายนะทุกห้องยุ่งเหยิงไปหมดไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นห้องนอนหรือห้องครัวมีขยะเสื้อผ้ากระจัดกระจายอยู่ทั่วแบนดี้เล่าต่อว่าพื้นฐานของสามีเธอเขาเป็นคนไม่ใส่ใจกับอะไรเลยแม้แต่ลูกๆก็ไม่ยอมดูแลเพราะความสนใจทั้งหมดของเขามุ่งไปที่รถยนต์นอกจากนี้เขายังเอาชิ้นส่วนรถยนต์ที่มีคราบน้ำมันเยิ้มๆเข้ามาในบ้านและวางทิ้งไว้ทั่วอีกด้วยวิดีโอของแบนดี้ได้รับการเข้าชมมากกว่า เจ็ดจุดเจ็ด ล้านครั้งและมีความคิดเห็นนับพันชาวเน็ตต่างเห็นอกเห็นใจในสิ่งที่เธอต้องพบเจอฉันได้ดูวิดีโอของคุณทั้งหมดแล้วและพบว่าคุณผ่านความยากลำบากมามากคุณเป็นแม่ที่เข้มแข็งและคุณจะประสบความสำเร็จคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเขาสมควรอยู่คนเดียวต่อมาแบนดี้ได้โพสต์วิดีโออัปเดตชีวิตของเธอว่าเธอจะไม่ทนกับชีวิตแบบนี้อีกต่อไปเธอตัดสินใจที่จะหย่ากับสามีจอมขี้เกียจซึ่งปัจจุบันเธอได้ย้ายออกจากบ้านหลังนี้แล้วฉันทำงานหกวันสิบชั่วโมงติดต่อกันมีวันหยุดเพียงวันเดียวก็คือวันที่ป่วยทุกๆวันหลังจากกลับจากที่ทำงานฉันต้องพบกับหายนะหนึ่งอย่างหรืออะไรอื่นๆที่เกิดจากการขาดความเอาใจใส่ของเขาซึ่งก็มีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าคุณเป็นแม่ที่น่าทึ่งคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าฉันหวังว่าคุณจะสบายดีและบางส่วนได้ต่อว่าสามีของเธอว่าสามีของคุณไม่เพียงไม่ตั้งใจเท่านั้นเขายังไม่เหมาะที่จะเป็นพ่อแม่ด้วยซ้ำขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ